พี่น้อง ต้นหมาก
ขามเทศ
ขามเทศใช่ปะ นี่ต้นมะขามเทศ
ยังไม่สุก
โอ้
ถ้าจะกินก็กินได้มันหวานอยู่
เนี่ย
หวานอยู่
มะขามเทศ
หรือบักขามแปะ แล้วก็
แล้วแต่ปองสิเอิ้นอันนี้มะขามแปร ใส่ผลงานบู๊ยได้หลายครับว่ะ
มันมีหลายต้นไงฝั่งนู้น
ฟังพี่ก็มีครับ
อันนี้สองต้น
ชมสวน
นั่นต้น
ทางฝั่งโน้นสองต้น เศรษฐกิจพอเพียงปลูกหยังก็ได้กินอันนั่นแหละ มันซ้อนมะขามเทศ
บ้าน
นี่อันนี้เป็นต้นดอกแค่ อันนี้เป็นต้นดอกแค่ครับ
เอวาตกตกตก ตก
ดอกน้ำแล้วเด้อ เก็บดอกแค่ไปใส่ แกงส้ม นี่ครับดอกแค่ อยู่ใต้ต้นดอกแค่ก็สิเป็น อันนี้แก้วมังกรนี่เนาะนี่เนาะ นี่แก้วมังกร นี่ แก้วมังกรเก็บดอกแค่ไปใส่ อันนั้น แกงส้ม นี่เอาให้มันเหี่ย อันนี้ต้นเอียงเนาะ
เอวาเอวาโนโน กลับมา ว่าไปแล้วไปแล้วกลับแล้ว เอวา
ลูกก็ดื้อๆเด้ เนี่ยไปใส่พุ่นน่ะ
โอ้ไม่ใช่เบิ้ง
เนี่ยจากนั้นก็แล่นตกน้ำ มันเอื่อยไปน้ำแล้วครับ พุ่น นี่ชาชมสวน อยู่ทงหน้าครับ กล้วยก็งามงามเลยกล้วยก็ได้
เอวาปะ
ไปเดี๋ยวจากลาพี่น้องไปซ้ำนี้ครับคลิปนี้สวัสดีครับ